สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เนชั่นระวังภัยค่ะ
สวัสดีครับ ครับวันนี้ก็วันอังคารแล้วนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ยังอยากจะพูดคุยกับเราอย่าลืมว่าตี
ค่ะ
1ถึงตี 2โทรเข้ามาพูดคุยกับเราได้นะครับ
นะคะเราก็เปิดสายรอเหมือนทุกคืนเลย จริงๆรายการของเรานี่ก็หลายเดือนผ่านมาแล้วนะคะ
กี่เดือนแล้ว
หลายเดือนอยู่ดิฉันทำงานจนลืมวันลืมคืนแล้ว
เนาะ เราก็ไม่ได้นับกันเลย
ใช่ค่ะแต่อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าในทุกวันที่เจอกันในหน้าจอนะคะเนชั่นระวังภัยนั่นหมายถึงว่านี่คือช่วงเวลาของคุณผู้ชมแล้วค่ะที่อยากจะโทรมาเล่าบางคนอยากจะขอระบายหน่อยอึดอัดเหลือเกินไปเจอปัญหาแบบนี้มานะคะหรือว่าไปเจอภัยรูปแบบไหนมาบ้าง
ครับ ครับ ครับ
ก็หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นหน้าจอให้ตอนนี้แล้วนะคะ 023383836 โอ้ยไม่ใช่สิ
3 4
3834 ถึง 6นะคะ
ครับ
ก็โทรศัพท์กันเข้ามาได้เลยค่ะโทรมาได้ตั้งแต่ตอนนี้จนถึงช่วงเวลา 02:00 น.ของทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
ครับ แต่หากไม่สะดวกที่จะโทรมาในช่วงเวลานี้มันดึกเหลือเกินดึกเกินไปแหมจะอยากจะพักผ่อนนะก็ไปฝากไว้ใน
บางคนงานเช้า
Facebook เครือข่ายระวังภัยนะครับก็นี่นะหน้าตาของ Facebook ของเรานะครับก็มีคลิปหรือว่ามีเรื่องอยากจะระบายอยากจะร้องเรียนอะไรมาก็ใส่ไว้ในนี้เลย
ค่ะ จัดเต็มในนี้ได้เลย
ครับผม
นะคะก็จะมีทีมงานนะคะไปตรวจสอบดูว่าในแต่ละวันมีโอ้โห อันนี้ดิฉันปวดแขนหรือว่ายังไงคะ
แม่เอารูปนี้ไปออกจริงๆหรือว่าแบบพอดีสุดพอดี
ปวดแขนหรือยังไงอ๋อ มันเป็นช่วงที่ยังไม่ได้
นะครับ
ติดเข็มกลัดพอดีนะคะ ก็ เรียกแขกกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมบางคนอาจจะไม่ได้เปิดทีวีนะคะอันนี้เป็นภาพอะไรเอ่ย
ครับ อะไรเนี่ย โอ้
อ๋อเป็นสัตว์เลี้ยงใช่ไหมคะ
เลื่อนหลบไปมันดูแล้วแหม ไม่ค่อยน่าอภิรมย์เท่าไหร่เลย
อ๋อ เลื่อนลงไปหน่อยค่ะก็เป็นภัยเป็นอะไรอยากจะเตือนกันเอาไว้นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องการ
นะ ครับ
จับกลุ่ม
อ๋อนี่ที่จับกลุ่ม
นะคะกำลังเป็นกระแสคนสนใจนะ
ต้องเป็นอดีตแล้วใช่ไหม
อันนี้อะไรเอ่ย อ๋ออันนี้คนที่พูดคุยกับเราเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา
ใช่ ที่ไปขโมย
ไหนลองขึ้นดูอีกนิดนึงสิคะ
เสื้อผ้า
ก็มีคนเห็นไหมเข้ามาดูกันโอ้แชร์กันเยอะเหมือนกันนะคะเข้ามาให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับป้ายทะเบียนด้วย อันนี้คนดูไป
ครับ
70,000 กว่าคนนะคลิปนั้น
ที่ว่าเป็นป้ายทะเบียนปลอมชนแล้วก็
ใช่ค่ะ
หนีไป
คนหายนี่ก็ช่วยกันแชร์แล้วนะคะ
นี่นะครับอันนี้ก็เป็นน้องที่หายไปนะครับ
น้องจันแรมนะคะที่เมื่อวานนี้คุณแม่มาพูดคุยกับเราโอ้นี่คนแชร์กันไป 5,000 กว่าครั้งเปิด่ดูคลิปนี้
ใช
400,000 กว่าคนค่ะ
ก็ต้องช่วยกันดูว่าที่แชร์ออกไปเยอะอย่างเช่นคนหายอย่างเงี้ยก็จะได้มีคนมาดูเยอะๆจะได้รู้ว่าไปอยู่ตรงไหนยังไงเผื่อจะเห็นกันบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะคนที่ช่วยแชร์แล้วก็ถ้าบังเอิญไปมีคนได้เห็นสิ่งที่คุณแชร์แล้วไปเห็นตัวของน้องที่หายไปหรือว่าสิ่งของที่หายไป
ครับ
โอ้ยเป็นบุญมากๆนะคะไม่ต้องไปเข้าวัดตักบาตรตอนเช้าเลยนี่แหละเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ
นะ ใช่ ครับ
ก็เรียนเชิญคุณผู้ชมเข้ามาเป็นเครือข่ายกับเราค่ะเนชั่นระวังภัยนะคะก็เข้าไปกดไลค์กันได้ค่ะ
ครับเราเริ่มกันด้วยคลิปคลิปหนึ่งนะตอนนี้กำลังแชร์กันอยู่เลยว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น ไม่อยากเล่ามากอยากจะให้ไปดูนะแต่ว่า
แต่ ดูแล้วปุ๊บรู้เลยว่าเกิดอะไรนะ
ได้เป็นรถสองคันนะลองไปดูกันนะว่านี่นะครับดูเลยนะครับ
ค่ะ ก็รถจอดติดไฟแดงปกตินะคะ แล้วยังไงคะ
ก็จอดติดไฟแดงอยู่
ก็จอดกันต่อไป
นะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยไหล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 เอ้ยเอ้ย
ก็
บีบแตรสนั่น
นะ
แล้วคุณผู้หญิงบนรถก็กรี๊ดด้วยนะคะ
แล้วเขาก็ เขาขยับรถออกไป แล้วก็เป็นไฟจังหวะไฟเขียวพอดี
อ้าว
นี่ยังตะลึงอยู่ว่าทำไงต่อดี
ไปไม่ถูกนะคะ พอเริ่มจะอาจจะรู้สึกตัวมากยิ่งขึ้น
ตั้งสติได้ปุ๊บก็ขับรถตาม
ขับตามเลยค่ะ แล้วการขับตามเนี่ยนะคะคุณผู้ชมอันนี้เหมือนตรงพระรามเก้าไหมคะ
นะผมพยายามดูอยู่เหมือนกันว่ามันเป็นถนนเส้นไหนแต่ว่ารถค่อนข้างโล่งเนาะ
อาจจะเป็นช่วง ฟอร์จูนพระรามเก้าใช่ใช่เนี่ยขับตามกันมาเรื่อยๆเลยนะคะ
ถนนพระรามเก้า ตามมาแล้ว ใครจะเบียดเข้ามาก็บีบแตรไล่เลย
แล้วก็พยายาม จนกระทั่งในที่สุดตีไฟซ้ายยอมจอดแล้วค่ะ
นี่นะครับ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปฟังบทสนทนาหน่อยว่าตอนที่เขาจอดกันแล้วเขาคุยอะไรกันบ้างนะคะ
เดี๋ยวทีมงานเปิดเสียงดังนิดนึงแล้วตรงบทสนทนา นี่นะครับจอดเข้าซ้ายแล้ว
ชนรถฉันทำไมอ่ะ มันชนรถฉันทำไม ใคร คุณน่ะถอยหลังมาชนฉัน บ้าเหรอ คุณน่ะถอยหลังมาชนฉัน บ้า เดี๋ยวเรียกตำรวจเลยนะ ฉันอยู่เฉยๆฉันจอดไฟแดงอยู่คุณก็มาถอยหลังตกใจหมดเลย ไม่จริง บ้าเหรอ โอ๊ยรถฉันเป็นไรเปล่า
จะบอกว่าพี่ผู้หญิงเนี่ยสุภาพมากเลยนะ
เนอะ
คือถ้าคันนี้ เป็นสุภาพสตรีอย่างดิฉันเนี่ย <laughs> อาจจะคุณพี่คะ
ก็ลงไปวีนตั้งแต่ตรงนี้แล้ว
เป็นไปได้เหมือนกันแต่ว่าคำพูดลักษณะที่ใช้กันเนี่ยสุภาพมากแล้วก็หยาบคายที่สุดคือจะบ้าเหรอคุณนั่นแหละถอยหลังมาชนฉันนี่ถ้าไม่มีกล้องที่ติดอยู่ที่หน้ารถ
ครับ
เถียงกันตายเลยนะคะ
แต่นี่เหมือนคุณผู้หญิงยังนึกไม่ออกว่าตัวเองมีกล้องอยู่ที่หน้ารถหรือเปล่าเพราะว่ายังไม่ยอมพูดว่า
<laughs> ยังไม่ได้พูดว่ามีกล้องนะ
ฉันมีกล้องนะ
บอกเพียงแต่ว่าแจ้งตำรวจนะ
อืม
พี่ผู้ชายก็แจ้งเลยนะ คุณนั่นแหละขับรถมาชนท้ายผมอ้าว
ผมจอดอยู่เฉยๆ
คือถ้าเป็นลักษณะเราโดนชนท้ายจริงๆเนี่ยตามนิสัยธรรมดาคนขับรถเลยนะถ้าเราโดนชนท้ายเราจะเบิ้ลเครื่องหนีไหมคะ
ใช่ ก็ต้องลงมาแล้วสิใช่ไหม
ใช่ ล่าสุดดิฉันเพิ่งเคยโดนชนท้ายมา ตกใจทำอะไรไม่ถูกหยิบโทรศัพท์เตรียมจะถ่ายคลิปแล้วเปิดประตูลงมาเลย
อืม
พี่มาชนท้ายหนูทำไมนี่คือคำถามแรกที่ถามเลยนะ
อืม อืม
เหมือนกันเลยเหมือนคนคันขับรถขาวเลยคุณมาชนท้ายผมทำไมอ้าว
เห็นไหม ผมก็เพิ่งไปชนท้ายเข้ามา
<laughs> เอาละ แต่ว่าถ้าใครชนใครเนี่ยเจ้าของก็น่าจะรู้ตัวดีนะแต่ว่าคำพูดแบบนี้ในโลกออนไลน์เขาแหมบางคนก็ให้สรรพนามขนานนามกันไป
อืม ครับ อ่า
หลายยกเลยนะคะว่าหลักฐานมันเห็นจะ
ใช่ก็คือ
ยังถามว่าชนท้ายทำไม
คุณผู้ชายเนี่ยไม่รู้หรอกว่าคันหลังเนี่ยเขามีกล้องแต่ทีนี้เนี่ยก็อยากจะเตือนกันไว้สำหรับคุณผู้หญิงที่ขับรถแบบนี้ถ้ามีกล้องติดไว้ก็ดี
เป็นหลักฐานได้ดีเลยนะ
อย่างน้อยเนี่ยไม่ต้องไปนั่งเถียงกับเขา
มันอุ่นใจ
เปิดให้ดูไปเลยง่ายดี
ทีนี้คุณจะหาว่าดิฉันเดินหน้าไปหรือว่าคุณถอยหลังมา
นะ อ่า
ว่ากันด้วยหลักฐานตามภาพจากกล้องหน้ารถเลยนะคะนี่ก็ว่าจะไปซื้อมาติดเหมือนกัน
ดีครับสำหรับคุณผู้หญิงเพราะว่าหลายๆครั้งที่มันนั่งเถียงกัน จริงๆคุณผู้ชายก็ดีนะมี
คือมันควรมีทุกคันใช
ไว้ทุกคัน ต่อไป่รถอาจจะออกมาจากโรงงานมีกล้องติดมาเลยทุกคัน
ดีมากนะคะเพราะว่านอกเหนือจากที่ไม่ต้องมาเถียงกันแล้วเนี่ย
ดีไหม เออ
มันจำนนด้วยหลักฐานของแต่ละคนที่มีอยู่คือคนผิดจะบอกว่าตัวเองไม่ผิดเนี่ยไม่ได้แหละถ้าดูจากภาพส่วนคนไม่ผิดโดนกล่าวหาว่าผิดทีนี้ก็ไม่ต้องกลัวถ้าเป็นผู้หญิงบางคนขับรถมาคนเดียวเจอแบบนี้คุณมาชนท้ายผมทำไม
อืม
เอางง
นั่น
ไปไม่ถูก
อืม
เขาถอยมาชนเราแต่กลับโดนหาว่า
เราจอดอยู่เฉย
ไปชนท้ายเขายังดีนะคะที่มีหลักฐานจากภาพกล้องแบบนี้
ๆครับ แล้วอย่างรถที่มีกล้องข้างหลังเวลาที่ถอยหลังเนี่ยมีกล้องส่องอันนี้มันบันทึกไว้ได้ไหมไม่รู้
ค่ะ น่าจะไม่ได้
นะมันยังไม่ใช่เป็นระบบบันทึกเอาไว้ดูอย่างเดียวใช่ไหม
น่าจะเป็นเอาไว้ดูถอยหลังอย่างเดียวเวลาถอยเข้าซองอะไรอย่างเงี้ย
ต่อไปคงต้องทำให้มันมีการบันทึกภาพได้แล้วก็ดึงขึ้นมาดูได้ใช่ไหม
ค่ะแต่ว่าบางทีกล้องเนี่ยบางทีเขาไม่ได้ให้มาแต่กล้องหน้านะบางคนมีกล้องข้างหลังด้วย
มีกล้องข้างหลังใช่
อันนั้นก็จะแบบชัดเจนมากขึ้นไม่ว่าจะถูกชนท้ายหรือว่าถอยมาชนหน้านะคะก็ลองดูค่ะเดี๋ยวนี้กล้องคุณภาพคมชัดสูงขึ้น
อืม นะ ลองไปศึกษากันดู
ราคาก็ถูกลงด้วย
ใช่มีบันทึกกันทั้งหน้าทั้งหลังทั้งข้างทั้งอะไรนะสามารถที่จะติดตั้งได้แต่มันเป็นอุปกรณ์เสริมเข้ามานะยังไม่มีออกมาจากโรงงาน
ใช่ ถูกต้องค่ะ เห็นมีแต่แบบกล้องถอยหลังธรรมดาเนาะ
เป็นกล้องมองหลังธรรมดา
ใช่ค่ะถ้ามีไว้ก็อุ่นใจดีนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเรื่องราวบนท้องถนนเป็นที่รู้จักแล้วก็พูดถึงกันมากขึ้นส่วนหนึ่งก็หลักฐานมาจากกล้องหน้ารถเนี่ยแหละที่เรานำมาเสนอกันทั้งคลิปต่างๆอุบัติเหตุหรือว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่เกิดขึ้นหลายๆครั้งก็มาจากกล้องหน้ารถนะคะเมื่อวานนี้นำเสนอเรื่องเด็ก
นะครับ อืม ครับ ครับ ครับ
นักเรียนขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านแล้วก็
อืมน่ะมีเด้ง
สายไปสายมา จนรถล้ม
มันจะ รถล้ม
นะคะแล้วก็อีกเหตุการณ์หนึ่งที่หลายคนน่าจะยังจำได้ก็คือเหตุการณ์ตึกก่อสร้างถล่มครั้งนั้นภาพที่เห็นชัดเจนเลยก็มาจากกล้องหน้ารถเหมือนกัน
ครับ ใช่ใช่ก็คือบังเอิญถอยมาจอดอยู่พอดี แต่ภาพเมื่อกี้นี้คลิปเมื่อสักครู่เนี้ย
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าตอนนี้ถูกแชร์ออกไปเยอะมากแล้ว
แล้วก็บก.
แล้วเขาบอกว่า
02รับเรื่องแล้วด้วย
คน คุณผู้ชายที่บอกว่าถูกชนท้ายเนี่ย
ค่ะ
กำลังจะดังแล้วครับ บอกว่าตอนนี้คลิปถูกแชร์ออกไปมากมายเลย
<laughs> เป็นรายต่อไปนะ
นะ
นี่แหละค่ะจับได้กันในโลกออนไลน์แล้วก็มีการส่งต่อๆกันไปด้วยเชื่อว่านับจากนี้ไปกล้องหน้ารถหลังรถน่าจะขายดีขึ้นนะ
ครับ แล้วราคาถูกลงแล้วนะตอนนี้จากการเดินตรวจสอบดูราคาเนี่ยค่อนข้างจะลดลงมาเยอะแล้ว
คือมีกำลังพอซื้อได้แล้ว
ใช่น่าจะพอซื้อได้แล้ว
เพราะฉะนั้นโบนัสออกปลายปี ซื้อเลยไหมคะ
ครับแล้วก็ไม่ต้องติดตั้งอะไรยุ่งยากจับแปะเสียบมีสายต่อลงมาเสียบเหมือนกับเสียบชาร์จโทรศัพท์มือถือ
ค่ะ
นะง่ายๆ
เพื่อความปลอดภัยเนาะ
นะครับ อ้าวไปดูกัน
พาไปดูต่อที่ไหนกันดีคะ
ครับ
ไปที่เรื่องของคนใจบุญกันหน่อย
มีข่าว
ช่วยเหลือสังคมนะคะมีผู้สื่อข่าวรายงานเข้ามาค่ะว่าอยากจะให้นำเสนอเรื่องของคุณป้าเจียมค่ะป้าเจียมคนนี้เนี่ยเป็นคนใจบุญที่รับเลี้ยงสุนัขแล้วก็แมวเอาไว้นับร้อยตัวเลยนะคะแต่ว่าตัวของป้าเจียมเองก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงสักเท่าไหร่เพราะว่ามีโรคประจำตัวคือเป็นโรคมะเร็งเต้านมค่ะ
อืม
ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะมาจากพิษณุโลกค่ะโดยผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่ามีคุณป้าใจดีมักจะเก็บสุนัขแล้วก็ลูกแมวจรจัดกว่า100ตัวเนี่ยเอามาเลี้ยงเอาไว้นะคะและเพื่อนบ้านก็ยืนยันว่าไม่เคยจะสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้ใครด้วยเลยไปตรวจสอบที่บ้านหลังนี้แหละ 38/8 ตำบลบ้านคลองอำเภอเมืองพิษณุโลกพบคุณป้าค่ะวัย 65 ปีนะคะบอกว่าตอนนี้ตัวเองก็ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมต้องตัดเต้านมเนี่ยทิ้งไปข้างหนึ่งแล้วแล้วก็ต้องไปพบแพทย์อยู่เป็นประจำเลยหลังจากที่หย่าร้างกับสามีไปนานแล้วลูกๆก็ไปทำที่อื่นก็เอาไปทำงานที่อื่นก็เลยมีการไปเอาสุนัขจรจัดมาเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนแก้เหงาค่ะแล้วก็มักจะเห็นว่าตามทางเดินเวลาที่ไปไหนมาไหนเนี่ยมีน้องหมาน้องแมวถูกทิ้งเป็นประจำเลยก็เลยเก็บเอามาเลี้ยงด้วยความสงสารนะคะตัวแรกที่เก็บมาเนี่ยตั้งชื่อตามสไตล์ไทยเลยเจ้าบุญรอด
อ๋อเนี่ยใช่
นะคะแต่ว่าเลี้ยงกันมายาวนานจนเสียชีวิตไปแล้วต่อมาพอเห็นตัวอื่นๆบางตัวก็ถูกรถชนบ้างตามริมถนน อดสงสารไม่ได้เลยเอามาเลี้ยงไว้ค่ะ ตอนนี้ที่บ้านนะคะมีสุนัข 56 ตัว มีแมวอีก 26 ตัวด้วยแต่ว่าทุกตัวมีนิสัยน่ารักและก็เชื่องมาก เดี๋ยวจะเป็นยังไงเอาเป็นว่าเราไปพูดคุยกับเจ้าของตัวจริงเลยใช่ค่ะป้าเจียมสวัสดีค่ะ
ครับ ไปคุยกับป้าเจียมเลยนะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยคุณป้ายังเสียงสดใสอยู่เลย
ค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ที่เลี้ยงไว้น้องหมาน้องแมว เรียบร้อยดีไหมคะคุณป้าคะ
เรียบร้อยดีเนาะป้าก็พยายามคิดว่าเลี้ยงเขาดีที่สุดอะเนาะเลี้ยง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วอะ
เห็นว่าเพื่อนบ้านเนี่ยบอกว่าไม่ได้มีการส่งเสียง หรือว่ามีกลิ่นสร้างความรำคาญเลย
ค่ะก็ยังไม่มีใครบ่นนะข้างบ้าน
ค่ะ
อืม
<laughs> ยังไม่มีใครบ่นป้า
ครับ
คุณป้ามีวิธีการเลี้ยงยังไงคะ
ก็เลี้ยงแบบธรรมดาทั่วไปอะลูก
ค่ะ
ธรรมดาทั่วไปก็คืออย่างกลางวันป้าก็ให้อาหารเม็ดเนาะแล้วก็
ครับ
มื้อเย็นเนี่ยก็ให้ข้าว
อืม
ให้
ครับ ตอนนี้ทั้งหมดกี่ตัวแล้วครับ
เป็นข้าว ก็ทั้งหมดก็คือหมานี่ก็คือ56ตัว
อ
แล้วก็แมว
ค่ะ
ืม
ก็ 26ตัว
อื
โอ้โห
ม แล้ว
แต่ก็มันถ้าอย่างหมาพิการนี่นะถ้าไม่มีมาคือป้าจะ กับลูกสาวนี่ก็คือคิดว่าจะเน้นเรื่องหมาพิการ
ครับ
ค่ะ
ต่อไปก็คือถ้าหมาไม่พิการไม่มีที่อยู่อะไรเงี้ยป้าก็จะรับหมาพิการ
อืมครับ
ไว้อีก
ก็คือส่วนใหญ่แล้วหมาพิการที่คุณป้าไปพบมานี่คือถูกรถชนอยู่ข้างถนนแบบนี้เหรอคะ
ค่ะ ถูกรถชนเขามีคนเอามาให้เขาเอาไปรักษาก่อน
อืม
ไปรักษาตามคลินิกก่อนเสร็จแล้วเขารักษาพอที่จะหายหรือไม่หายเนี่ยเขาก็หาบ้านให้อยู่แล้วทีนี้มันไม่มีใครรับ
อ๋อครับ
ค่ะ
เขาก็ติดต่อเข้ามาบอกว่าขอให้ ป้าเอามาเลี้ยงไว้ได้ไหม
อืม
ป้าก็บอกว่าได้
อืม
คือยิ่งหมาพิการเนี่ยเราก็ยิ่งใส่ใจกว่าหมาที่ร่างกายดีเนาะ
ค่ะ
มันน่า
อืม
อืม
สงสารมาก
ครับ
ค่ะคุณป้าคะ
พอเวลาเจ็บป่วยก็ เหมือนคนน่ะมันต้องการคนดูแลเนาะ
นี่ไงกำลังจะถามว่าแล้วพอเราต้องดูแลสุนัขหรือว่าแมวที่เจ็บป่วยด้วย
อืม
คุณป้าใช้ทุนทรัพย์จากส่วนไหนในการดูแลพวกเขาอะคะ
อ๋อก็ ทีแรกเลยก็เป็นเงินของเราเองพอเราพอมีเงินแล้วก็เป็นเงินของเราเองพอหลังๆมานี่ก็มีคนรู้จักเยอะขึ้นก็มีคนช่วยคือมีน้องโอเขาเป็นพยาบาลอยู่
ครับ
โรงพยาบาลบางกระทุ่มเขาก็แชร์กับคนที่รักสัตว์ด้วยกันนะเนาะ
ค่ะ อืม
มาช่วยป้าเป็นค่าทำหมันเป็นค่าเวลาหมาเจ็บป่วยก็
อืม ครับ
เอาไปหาหมอก็เขาก็แชร์กันช่วยกันช่วยป้าอยู่
ค่ะ
อืม เวลามันเจ็บป่วยมันไม่สบายเรามีแบบสัตวแพทย์อะไรมาดูแลให้เลยไหมครับ
อ๋อไม่มีค่ะไม่มี
อืม
ไม่มี ก็บางทีถ้ามันไม่เป็นมากป้าก็ดูแลเองรักษาเอง
อืมครับ
ป้อนยาเอง
อืม
แล้วแบบนี้เนี่ยพอนานๆเข้า ทุนทรัพย์ที่เราใช้ทุกวันทุกวันเพียงพอเหรอคะคุณป้า
มันก็พอนะมันก็พอเพราะว่า คือ มันก็มีคนที่มาช่วยป้าอยู่อย่างอาหารเม็ดข้าวอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
อย่างมหาลัยมนเรศวรนะอย่างนักศึกษาในหลายคณะบางทีเขารู้แต่เขาก็จะโทรเข้ามาบอกป้าต้องการอะไรบ้าง ป้าก็จะบอกเขาไปข้าว อาหารเม็ดแล้วก็
อืม
ยากันยุงยาฉีดเห็บหมัดอะไรเงี้ยเขาก็จะเอามาบริจาค
ครับ อืมเอามาเลี้ยงกันอยู่เยอะๆอย่างนี้นี่ต้องเอาไปทำหมันทุกตัวเลยไหมครับอย่างที่มันเป็น
ก็ส่วนใหญ่จะทำค่ะส่วนใหญ่จะทำ
ครับ แต่เราก็ต้องหาทุนทรัพย์ของเราเองเอาไปทำหมันเอง
ไม่ใช่ค่ะมันก็มีคนที่เขารักสัตว์นี่แหละน้องโอนี่แหละ
หรือเปล่าครับหรือว่าเขา อ๋อครับ
แล้วก็มีคนอื่นๆที่เขารู้เขาก็ บริจาคมาบ้าง
อืม
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นน้องโอนี่แหละที่เขาช่วยเรื่องทำหมันเรื่องเจ็บป่วยอะไรอยู่อะเนาะ
ค่ะแล้ว
อืม
แล้วก็มี
อืม
อย่างร้านปอปางามแล้วก็น้องอ้วนที่เขาทำร้านอาหารนี่เขาก็มีมาช่วยเขาจัดคอนเสิร์ตแล้วก็มาช่วยป้าอย่างปอ
ครับ
ค่ะ
อืม
ปางามก็มีเงิน มาช่วยแล้วก็อาหารมาช่วย
ครับ
แล้วถ้าอย่างนี้คุณผู้ชมทางบ้านถ้าดูอยู่อยากจะช่วยเหลือบ้างเนี่ยติดต่อยังไงได้บ้างคะป้าเจียม
อา ช่วยยังไงได้บ้างอา ครับ
อ๋อถ้าจะช่วยป้าก็คือโทรเข้ามาเบอร์ป้านี่แหละแล้วก็มี
ครับ
เดี๋ยว
คุณป้าบอกหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยครับ
ยังไงนะ ค่ะ082ค่ะ
ครับ
770
ครับ
1522คือเบอร์ป้
ครับ
เดี๋ยวให้ทีมงานเอาขึ้นหน้า
าเจียมเลยแล้ว
นะ
จอให้ด้วยนะคะ
ก็คือโทรมาคุยกับป้าก่อนว่าจะมาช่วยกันยังไงบ้างอาจจะ
ค่
บางคนอาจ
เอาเงิน
ะ
จะ
มาให้หรือจะโอนเงินมายัง
ค่ะ ค่ะ
หรือเป็น
ไงมา
ค่ะ
อาหารอะไรก็ว่ากัน
นะ
ค่ะได้
ไปนะคะ
ค่ะได้อย่างนั้นเลย
ครับอืม
ตอนนี้ป้าเจียมที่เลี้ยงเอาไว้นี่มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นอีกไหมคะ
ถ้าป้าเป็นบ้านของป้าเองนะ มันคงมีอ่ะป้าคงปฏิเสธไม่ได้อ่ะ
อืมครับ
คงปฏิเสธไม่ได้
ก็จะอาจจะมีคนมา
ถ้ายิ่ง
ฝากเลี้ยงอีก
ขา
อาจจะมีคนมาฝากเลี้ยงอีกเรื่อยๆป้าก็ยังเลี้ยงไหวอยู่
อะไร ทำนองนี้ถ้าป้า
ครับ
ยังมีคนบริจาคป้าช่วยป้าอย่างนี้ก็คง
อืม
อาจจะไม่ปฏิเสธเลยนะแต่ตอนนี้ป้ามีปัญหาเรื่องบ้านนี่แหละ
ยังไงคะคุณป้าขา
อืมครับ
เรื่องบ้านนี่ก็คือที่แรกก็เป็นบ้านของป้าเองเนาะ ตอนหลังลุงเขาเอาไป ขายฝากร้านทองอินเตอร์
ค่ะ
อ๋อ
เสร็จแล้วก็ไม่ได้ส่งดอกเขา เขาก็เลยยึด
อืม
พอเขายึดแล้ว เขา
ครับ
ก็ขายต่อ
อืม
อ๋อ
พอขายต่อให้ คุณสมยศนี่ก็ บอกขายนะคะตอนนี้เขาบอกขาย
อือฮึ
ค่ะ
นี่ป้าก็เครียดเลยอ่ะพอวันนั้นวันที่เขามาทำข่าวเนี่ย
ครับ
เขามาดูแล้วก็ พอเขากลับไปก็เขามาทำข่าวพอดี <laughs> ป้าเครียดนึกอะไรไม่ออกเลย
อืม
เครียดมากเลย
ก็เลยไม่ทราบว่าเราจะต้องย้ายไปเมื่อไหร่ยังไงเพราะว่าถ้าเขาขายได้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ถ้าแต่เขาบอกว่าถ้าเขาขายเขาก็ให้เวลาประมาณ6 เดือนหรือว่าแล้วแต่ตกลงคนที่มาดูที่เขาพูดอย่างนั้น
อืม ครับ แล้วแต่เจ้าของใหม่ที่เขาจะตกลงกับเรา
ใช่ ใช่
อืม
อืม
แล้วแบบนี้มีแนวโน้มไหมคะว่าอาจจะต้องย้ายออกหรือว่ายังไงอะคะป้าเจียม
โอ้ อืม
ก็ยังไม่มีนะยังไม่มีแต่ก็มีคนมาดูอยู่เนาะ
ค่ะ มาดูบ้านใช่ไหมคะ
บ้านอ่ะ ค่ะมาดูบ้านอยู่
อืม
ป้าก็ภาวนาเนาะอธิษฐานอยากให้ผู้มีจิตเมตตามีเงินที่เขา
อืม
เหลือกินเหลือใช้แล้วให้มาซื้อบ้านหลังนี้ไว้แล้วป้าจะได้อาศัยอยู่เนี่ย
อืมครับ
คือภาวนาอยู่
ค่ะ
จะสมมติว่าถ้าเขาจะให้เช่าก็ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่อย่าให้แพงเกินอย่าให้ถึง6,000
อืม ครับ โอ้โหก็
อืม
นะต้องช่วยคุณป้าภาวนาไปด้วยให้มีคนมีจิต
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เมตตามาซื้อเสร็จแล้วก็บอกว่าอยากจะให้เป็นที่อยู่ของสุนัขหมาแมวไป
ค่ะ ใช่
อืม
ใช่ใช่
เนาะ
ค่ะแล้วอย่างนี้คุณป้าขาในกรณีที่ถ้าเราสมมุติเหตุการณ์แบบที่
ค่ะเพราะว่า
<tsk> ดูแย่ๆหน่อยจะได้มีทางเลือกเยอะๆเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าคนอื่นที่เขามาซื้อเนี่ยแล้วเขาต้องการเข้ามาเช่าอยู่คุณป้าจะนำน้องหมาน้องแมวเหล่านี้ไปไว้ที่ไหนอะไรยังไงวางแผนสำรองหรือยังคะ
อืม ครับได้ไปดูไหม
ก็ ป้าก็ให้เขาคนที่มาช่วยเหลืออยู่เขาก็บอกเขาก็พยายามดูที่ให้อยู่เขาก็บอกงั้นน่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
เขาก็บอกงั้นบอกว่าป้าใจเย็นๆนะป้าอย่าเพิ่งคิดอะไรอย่าเพิ่งเครียดทุกอย่างอย่างคุณหน่งหนังสือแชร์แมกกาซีนเนี่ย
อืม
ครับ
เขาก็ช่วยดูให้ป้าบอกป้าทุกอย่างต้องมีทางออกเขาก็ว่างั้นบอกพยายามช่วยกันอยู่เขาก็บอกงั้นหลายๆคนที่เข้ามาช่วยป้าเนี่ยนะ
อืม
ค่ะ
ป้าก็ฝากความหวังไว้กับทุกคนว่า ป้าก็คงจะต้องมีทางมั่งแหละอย่างน้อยก็
อืม
อาจจะมีคนมีจิตเมตตาเนาะที่เขาว่างเปล่าที่เขาไม่ได้ใช้อะไรแล้วให้เช่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
เอา
ก็หวังตรงนี้
ก็หวังให้เป็นแบบนั้นนะคะใน
เอาครับ
ค่ะ
พิษณุโลกหรือว่าในบริเวณบ้านใกล้เรือนเคียงนี่มีใครที่เลี้ยงอย่างคุณป้าอีกไหมคะ
โอ้ในพิษณุโลกมันมี เขาคงมีที่อื่นแต่มันไกลจากบ้านเนาะป้าก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนมั่งแต่ที่รู้ๆมันก็มีเพราะว่าอย่างบางครั้งเนี่ยอาหารป้ามีเนี่ยว่ารู้ว่าเขาเลี้ยงอย่างแถวประชาจีนอะไรเนี่ยป้าก็ให้เขามาเอาอาหารเม็ดแล้วก็ถ้ามีข้าวสาร
ค่ะ
อืม
เยอะเข้ามาบริจาคมากหน่อยก็แบ่งปันให้เขาไป
อืมครับ
นะอย่างวัดยางเนี่ยอยู่ไม่ไกลบ้านป้าเนี่ยป้าก็จะเอาอาหารหมาอาหารแมวไปบริจาค
อืม
กับ
ค่ะ
อืม
วัดใจเชียอีกที่หนึ่ง
ครับ
ที่ป้าเอาไปบริจาคให้เขาอยู่ก็แบ่งปันกันไปเนาะ
ค่ะ
มีแล้วเราก็ต้องแบ่งปันก็คิดอย่างนั้นเพราะว่าเขาก็หิวเหมือนกัน
อืม
อืม
อยากให้เขากินได้อิ่มเหมือนมากเหมือนที่บ้านป้าเขาคิดอย่างนั้น
ค่ะ
ครับ
เอาเป็นว่าให้กำลังใจคุณป้าด้วยนะคะ
นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ยังไงถ้ามีคุณผู้ชมสนใจอยากจะบริจาคก็เดี๋ยวติดต่อ
ค่ะ
นะเบอร์โทรศัพท์
ไปตามหมายเลขโทรศัพท์นี้เลยนะคะคุณป้า
ครับ
ค่ะแล้วป้าบอกไว้ค่ะเดี๋ยวป้าบอกไว้ด้วยนะป้ากดเบอร์ถ้าอย่างเขาฝากให้โทรกลับเนี่ยป้าก็กดดูไม่เป็น
ค่ะ ขอบพระคุณมาก ค่ะ โอ
คือ้ มีอย่างเดียวคือรับกับส่งแค่นั้นแหละช่วย
อ๋อครับ
ค่ะ
บอกให้ป้าด้วยเพราะ
ถ้าใคร
เพราะฉะนั้น
ว่าป้าไม่
โทรไป
ก็
เป็นอะไรเลย
แล้วไม่ได้รับเนี่ยเดี๋ยวโทรไปใหม่นะโทรไปใหม่
เดี๋ยวโทรไปใหม่ ค่ะ
จ้าถ้าโทรมาใหม่ถ้าอย่างป้าไม่ได้รับก็ให้เขาโทรมาใหม่เพราะ
นะครับ ครับ
ค่
ว่าป้าโทร
ได้ครับ
ะ
กลับไม่เป็น
ได้เลยค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับได้ครับขอบคุณครับป้าครับ
ค่ะป้าขอบพระคุณมากนะ
ครับ ครับเป็นกำลัง
ขอบพระคุณมากๆเช่น
ช่อง
ใจให้ครับป้าครับ
กันค่ะ
เดี๋ยวในช่องป้าขอบพระคุณมากเดี๋ยวปีใหม่ป้าโทรอวยพรเนาะ
ครับ ครับ อา
โอ้ยขอบคุณ
ครับยินดี
อวยพรปี
ค่ะ
ครับ
ใหม่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ทุก
มากๆเลย
มากครับ
ช่องฝากด้วยว่าทุกช่องช่อง7
ค่ะ
อืม
ช่อง3ช่อง 9ทุกช่องที่ช่อง
ได้เลย
อะไรอีกนะ
อะไร ได้เลยครับ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับขอบคุณครับป้าครับ อ่ะก็
ค่ะค่ะค่ะ
ครับก็ย้ำกันอีกทีนะครับใครอยากจะช่วยเหลือนะครับคุณป้าเจียมเบอร์โทรศัพท์ 0827701522
ค่ะ
นะครับก็โทรไปคุยกับแก
นะคะพิษณุโลกนะคะที่เลี้ยงเอาไว้
เป็นกำลังใจกันไป ครับ
ยังอยู่ที่พิษณุโลกอีกที่หนึ่งกันละกันค่ะไหนๆก็เป็นเรื่องของการ
อืม
รับเลี้ยงสัตว์เอาไว้แล้ว
เป็นเรื่อง สัตว์เลี้ยงแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงอีกเหมือนกัน
พาไปดู สัตว์เลี้ยงอีกแบบหนึ่งค่ะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเหมือนสัตว์เลี้ยงที่ตรงกับสำนวนเหมือนกันนะ
ครับ อืม
หมาหยอกไก่
อ้าวเออสำนวนนี้มันแปลกๆเนาะ
จะเป็นยังไง นะคะเดี๋ยวไปดูภาพพร้อมๆกันเลยนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่พิษณุโลกค่ะคุณผู้ชมจะเห็นว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีทั้งหมามีทั้งไก่ครบเลยนะคะโดยเปิดเป็นอู่ซ่อมรถของคุณสายรุ่งชัยสอนค่ะภายในอู่ก็จะมีสุนัขเลี้ยงไว้6ตัวแล้วก็มีไก่อูอีกตัวหนึ่งค่ะโดยไก่อูเมื่อสักครู่นี้คือเจ้าไก่โต้งไก่โต้งเนี่ยเป็นไก่เพศผู้นะคะเลี้ยงเอาไว้ปีครึ่งแล้วแต่ว่าเลี้ยงไก่เอาไว้ไม่ได้เลี้ยงธรรมดานะคะ
<laughs> ครับ
เลี้ยงไว้เฝ้าบ้าน
อืม อ้าวแล้วก็เลี้ยงสุนัขด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่ว่าเลี้ยงไก่เอาไว้เฝ้าบ้านด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ถามว่าทำไมถึงเลี้ยงไก่เอาไว้เฝ้าบ้านได้นะคะต้องเล่าย้อนไปค่ะคุณผู้ชม บอกว่าตอนแรกเนี่ยเลี้ยงสุนัข6ตัวใช่ไหมคะแล้วก็ไก่อูอีก8ตัวซึ่งไก่ทุกตัวเนี่ยเป็นพี่น้องคอกเดียวกันแต่ว่าเมื่อเลี้ยงไม่นานค่ะกลับถูกสุนัขนั้นรุมกัดมีอยู่8ตัวตายไป7ตัว
โอ้โห
เหลือแค่ตัวเดียวก็คือเจ้าตัวนี้นี่แหละนะคะไก่โต้งนี่แหละเป็นตัวสุดท้ายแล้วก็ปรากฏว่าเจ้าตัวสุดท้ายตัวนี้ดุมากคือสุนัขรุมกัดฉันสู้
นั่น
ก็คือว่าจะมีสุนัขกี่ตัวเข้ามารุมก็สู้หมดเลยนะคะสู้จนกลายเป็นว่านอกจากสุนัขจะไม่รุมกัดแล้วเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนสนิทกันไปซะอย่างนั้นเลยนะคะแล้วก็มีตัวหนึ่งที่
อืม
เจ้าไก่โต้งตัวนี้ไปสนิทมากเนี่ยนั่นก็คือเป็นสุนัขพันธุ์ชิสุที่เลี้ยงเอาไว้ค่ะไปสนิทสนมกันชิสุเนี่ยชื่อรถถังถ้าใครที่มาทำร้ายเจ้าไก่โต้งรถถังก็จะเห่าแล้วก็กัดคนที่เข้ามาเล่นด้วย
อืม
คือกลายเป็นซีกันเลยใครจะเข้ามารุมทำร้ายก็มีสุนัขคอยช่วยเหลือนะคะเจ้าของอู่คือคุณสายรุ่งบอกว่าลูกค้าที่เข้ามาเห็นในร้านถ้าเกิดว่าแปลกหน้านอกจากสุนัขจะเห่าแล้วเนี่ยไก่โต้งก็จะปรีเข้ามาจิกเลยนะคือแปลกหน้าเข้ามาไม่ได้เลยนะคะและยิ่งถ้ามีรถมาแว้นผ่านหน้าร้านแล้วก็ไก่โต้งนี่แหละจะวิ่งนำสุนัขไปไล่เลย
นั่นเห็นไหม
ยิ่งกว่าอีกนะ
นี่นี่นี่ดูจากภาพนี่หมาหยอกไก่เนี่ย
ใช่ค่ะไก่โต้งกับรถถังนะคะหลังจากนั้นเป็นต้นมาก็ถือว่าเจ้าไก่โต้งตัวนี้เป็น
นะครับ
survivor
อืม
<laughs> เป็นผู้รอดชีวิตหนึ่งเดียวค่ะมีด้วยกัน8ตัวสุนัขรุมกัดตายไป7ตัวเหลือตัวเดียว
แล้วก็เหลือตัวเดียวแล้วก็สุนัขก็ไม่กล้ารุมกัดด้วยเพราะว่าดุ
สู้จนแบบว่านะเอาสิเธอกัดฉันจิกแบบนี้เลยนะคะก็เลยกลายเป็นเพื่อนซีต่างสายพันธุ์กันไปถือว่าเป็นเรื่องของสัตว์เลี้ยงที่เรานำมาฝากกันในช่วงแรกนี้ค่ะ
นี่นะครับ พิษณุโลกนี่ก็มีเรื่องของสัตว์เลี้ยงเยอะนะ หลายเรื่องมีเมื่อกี้เลี้ยงสุนัขอันนี้ก็เลี้ยงสุนัขเหมือนกันกับไก่อันนั้นสุนัขกับแมว
ค่ะ
นะ
น่าจะมีแบบนี้หลายๆที่นะคะคุณผู้ชมถ้ามีความแปลกของสายพันธุ์สัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงเอาไว้แล้วก็ส่งเข้ามาได้เลยค่ะที่เครือข่ายระวังภัยจะถ่ายเป็นคลิปมาฝากเราเลยก็ได้
ครับ อืมครับ
นะคะหรือว่าจะถ่ายเป็นภาพนิ่งต่างๆแล้วก็มาโพสต์เอาไว้ก็ได้เหมือนกันเราก็จะนำมาเสนอแล้วก็เอามาเรียกรอยยิ้มแบบนี้ละค่ะ
ครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูกันมีเรื่องของงูขึ้นไปอยู่บนบ้านต้องเอา
คือเอาสัตว์เลี้ยงให้ครบเลยใช่ไหม
เจ้าหน้าที่นี่มาช่วยดึงกันแบบโอ้ยน่า เกาะแน่นเลยล่ะบนคานบ้านเนี่ย
เดี๋ยวกลับมาดูช่วงหน้าค่ะ
นะครับ